สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ วันนี้ผมจะได้มาเล่าเรื่องเกี่ยวกับประวัติโดยย่อของหลวงปู่ซุนนะครับ หรือพระครูสุนทรสาธุกิจนะครับ อดีตเจ้าอาวาสวัดบ้านเสือโก้กอำเภอวาปีปทุมจังหวัดมหาสารคามนะครับ หลวงปู่ซุนนะครับเกิดเมื่อพุทธศักราช 2429 ครับ ที่บ้านเปือย ตำบลในเมือง อำเภอเมือง จังหวัดร้อยเอ็ดครับ ต่อมาครอบครัวของท่านอพยพหนีความแห้งแล้ง มาทำมาหากินที่บ้านเสือโก้ก อำเภอวาปีปทุม จังหวัดมหาสารคามครับ หลังจากนั้นหลวงปู่ได้เข้าอุปสมบทนะครับ และได้เดินทางไปที่จังหวัดอุบลราชธานีครับ เพื่อไปศึกษาพระปริยัติธรรมในสำนักเรียนแห่งหนึ่งในจังหวัดอุบลราชธานีครับ วัดที่หลวงปู่ได้ไปศึกษานั้น หลวงปู่ได้ไปศึกษาในเรื่องของคัมภีร์ต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นมูลกัญจาย บาลี อักขระโบราณ ไทยน้อย อักษรลาว นอกจากนี้ครับ ท่านหลวงปู่ซุนของเรายังมีความสนใจในเรื่องของวิชาอาคม ในยุคนั้นสมัยนั้น ผู้ที่ล่ำลือนะครับ ที่มีวิชาอาคมมากในขณะนั้นก็คือสำเร็จลุนครับ สำเร็จลุนนี้เป็นพระอาจารย์เกจิชื่อดังของประเทศลาว ถือว่าเป็นพระเกจิอันดับหนึ่งของประเทศลาวณขณะนั้นก็ว่าได้ครับ หลวงปู่ซุนได้เดินทางข้ามไปที่ประเทศลาวครับ เพื่อศึกษาวิชาอาคมต่างๆ จากสำเร็จลุนครับ เมื่อหลวงปู่ได้ไปศึกษาวิชาอาคมต่างๆ จากสำเร็จลุนแล้ว ก็ได้เดินทางกลับประเทศไทยของเรานะครับ ได้กลับมาที่บ้านเสือโก้ครับ ท่านได้จำพรรษาที่บ้านเสือโก้ แล้วก็ได้เปิดเป็นสำนักสอนพระธรรมนะครับ ให้แก่พระสงฆ์เณรนะครับ ที่มีความสนใจในการศึกษาพระธรรมนะครับ ซึ่งในแต่ละพรรษานะครับ จะมีพระสงฆ์เณรที่มาขอร่ำเรียนในธรรมะในวิชาอาคมกับหลวงปู่ เกือบจะถึงนะครับ บางครั้งพุทธผู้แก่บอกว่าเป็นร้อยรูปเลยทีเดียวนะครับ ที่มาศึกษาร่ำเรียนวิชาต่างๆ จากหลวงปู่ซุนนะครับ หลวงปู่นะครับได้ถ่ายทอดวิชาต่างๆให้แก่ลูกศิษย์มากมายนะครับ หลวงปู่เป็นพระที่มีลูกศิษย์ลูกหามากมายนะครับปัจจุบันยังบางท่านยังเหลือชีวิตอยู่นะครับ ในยุคนั้นสมัยนั้นนะครับหลวงปู่ จะมีชื่อเสียงเลื่องลือไปไกลมากครับ ทุกทั่วสารทิศของ จังหวัดมหาสารคามภาคอีสาน บางคนมาจากกรุงเทพมาเพื่อขอบูชาเครื่องรางของขลังจากหลวงปู่ซุนนะครับ หลวงปู่ซุนนะครับ ได้ มรณภาพในปีพระพุทธศักราช 2504 ครับ สิริอายุ 76 ปี พรรษาในการบวชของท่านก็คือ 56 พรรษาครับ สำหรับวัตถุมงคลนะครับโดยเฉพาะ เหรียญรูปเหมือน ของท่านนะครับเหรียญรุ่นแรกของท่านค่อนข้างจะหายากในวงการพอสมควรนะครับ เดี๋ยวผมพาท่านผู้ชมไปดูเหรียญรุ่นแรกนะครับของท่าน ที่มีลักษณะเป็นเหรียญดอกจิกนะครับมีหูนะครับ นี่ครับ นี่คือ ลักษณะของเหรียญรุ่นแรกของท่านนะครับ ก่อนอื่นเลยผมขออนุญาต ท่านเจ้าของพระนะครับเจ้าของพระเครื่ององค์นี้นะครับ ที่ผมได้นำรูปภาพของพระของท่านมาอธิบายเผยแผ่บารมีธรรมของหลวงปู่ซุนของเรานะครับ ต่อเลยนะครับ เหรียญรุ่นแรกของท่านนะครับ จะเป็นเหรียญ ดอกจิกนะครับมีหู ซึ่งเป็นเนื้อทองฝาบาทครับ มีด้านหน้าที่เป็นรูปหน้าของหลวงปู่ครึ่งองค์นะครับด้านล่างเขียนเป็นพระครูสุนทรสาธุกิจครับแล้วก็ปีพ.ศ.ที่สร้างก็คือ 2,500 ครับ เดี๋ยวขอไปดูด้านหลังนะครับด้านหลังก็จะเป็น อักขระนะครับเป็นยัน ที่ท่านได้สร้างขึ้นมานะครับมีอยู่แค่4ตัวอักษรเท่านั้นก็คือนมาอาอุนะครับบางคนก็บอกว่ายันนี้เป็นยัน หัวใจดวงแก้ว4ประการนะครับบางคนก็บอกว่า เป็นยัน ของยอดพระกันไตรปิฎกนะครับก็คือมาอาอุแล้วก็หนุนด้วยนะโมพุทธายะด้านล่างนะครับ ซึ่งเหรียญรุ่นนี้นะครับ จะมีเรื่องราวของประสบการณ์มากมายสำหรับบุคคลที่ได้บูชาด้วยแขวนนะครับ พระเหรียญรุ่นนี้ ไม่ว่าจะเป็นด้านของ ความเป็น คงกระพันชาตรีนะครับ เป็นมหาอุด เป็นมหานิยม เมตตานะครับ เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งสำหรับเจ้านายนะครับ โชคลาภ อำนาจบารมีนะครับ ปราบผู้ผีปีศาจได้นะครับ หรือบางคนก็ยกย่องว่าเหรียญรุ่นนี้เป็นเหรียญครอบจักรวาลเลยทีเดียวนะครับ หลวงปู่ซุนนะครับ ท่านเป็นเกจิอันดับหนึ่งของจังหวัดมหาสารคาม เป็นเกจิอันดับต้นๆของภาคตะวันออกเฉียงเหนือของเรานะครับ เพราะชื่อเสียงของท่านเลื่องลือไปไกลมากครับ ในยุคนั้นสมัยนั้น เดี๋ยวผมขออธิบายนะครับ เกี่ยวกับจุด ชี้ ตายนะครับ ในเหรียญรุ่นนี้ของหลวงปู่ซุนนะครับ เพราะเหรียญรุ่นนี้มีการสร้างมาใหม่บ้าง มีการก็ ทำให้เป็นของเก๊ของเลียนแบบบ้างนะครับ เพื่อได้เป็นแนวทางสำหรับ บุคคลที่มีความศรัทธาในหลวงปู่นะครับ ว่าจะดูเหรียญรุ่นนี้ยังไงนะครับ อันดับแรกนะครับ ดูที่ตำแหน่งของ ไข่ จุดเม็ดปลานะครับ รอบๆเหรียญนะครับ จะอยู่กันถี่มากนะครับ ถี่มากติดกันอย่างมากเลยนะ รอบๆองค์พระนะครับ จะอยู่ถี่กันมากๆนะครับ ต่อไปนะครับ จุดตายอีกจุดหนึ่งก็คือศูนย์ตัวอยู่ด้านหลังจะเล็กกว่าตัวที่อยู่ด้านหน้าครับ โอเคนะครับ จุดที่3จะมีเส้นบล็อกแตกที่ลากผ่าน นะ ผ่านไหล่ขวาของท่านขึ้นไป ขึ้นไป จากหน้าเลข2ครับ ขึ้นไปเรื่อยๆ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 ขึ้นไปนะครับ บางองค์ก็มีเส้นผ่าแตก บางองค์ก็ไม่มีนะครับ ต่อมานะครับ อีกจุดหนึ่งก็คือ สอเสือครับ เห็นสอเสือไหมครับท่านผู้ชมครับ สอเสือปกติจะเขียนอย่างนี้ แต่สอเสือ ที่เป็นของหลวงปู่ จะมีเส้นแตกนะครับ ที่เชื่อมต่อจุดนี้นะครับ จุดนี้ จุดนี้จะมีนะครับ จะมี ใบหน้าของท่านนะครับ โอเค คมชัดนะครับ คมชัดแน่นอนครับ ใบหน้าของท่านจะมีลักษณะ ของเหมือนการยิ้ม อมยิ้มนะครับ ดู สวยงาม มีสง่าราศีนะครับ โอเคนะครับ อมยิ้ม โอเค เดี๋ยวผมพาจะ ท่านผู้ชมไปดูด้านหลังของเหรียญนะครับ ด้านหลังเหรียญไม่ใช่ด้านหลังเหรียญก็เป็นยันนมะอาอุนะครับนมะอาอุ โอเค เป็นอย่างนี้นะครับ ต่อไปนะครับ บางคนมีความสงสัยว่าเฮ้ยอันนี้เป็นภาพสภาพพระองค์แบบดาราสวยมากนะครับ ถ้าเจอแบบสภาพที่ไม่สวยอย่างนี้จะดูยังไงนะครับ ผมเลยเอาตัวอย่างขององค์นี้มานะครับสภาพ ก็พอดูนะครับยังไม่สวยมากเท่าไหร่นะครับแต่ก็ยังมีจุดตำหนิ ให้เราได้สังเกตว่าพระองค์นี้เป็นพระแท้ เหรียญแท้ของหลวงปู่ที่หลวงปู่ปลุกเสกเองนะครับดูจาก ตำแหน่งแรกครับ จุดไข่ปลาครับท่านผู้ชมครับ จุดไข่ปลาอยู่ทีกันมากครับท่านผู้ชม นะ โอเคจุดไข่ปลาอยู่ทีกันมากครับ จุดที่2ผมบอกแล้วครับว่าเลข0ตัวที่อยู่ด้านหลังมันจะเล็กกว่าตัวที่อยู่ด้านหน้าครับ จุดที่3นะครับถ้าเราเอา กล้องส่องพระหรือแว่นขยายมาส่องดูดีๆนะครับตรงนี้จะมีร่องรอยของเส้น แตกนะครับบล็อกแตกขึ้นไปอยู่นะครับ ไกลๆส่วนสอเสือตรงนี้นะครับมีครับโหแว่นขยายส่องดูจะเป็นสอเสือแล้วก็มีขีดเส้นแตกตรงนี้นะครับ โอเคนะครับต่อไปใบหน้าของท่านเมตตานะดูอมยิ้มนะครับเมตตายังเหลือนะครับเหมือนอมยิ้มนะครับอมยิ้มอยู่นะครับ เหรียญของแท้จะบางมากๆเลยนะครับ ผมจะพาท่านผู้ชมไปดูด้านหลังเหรียญนะครับ ด้านหลังเหรียญก็อย่างนี้ครับสภาพ ยังเหลือร่องรอยให้เราดูอยู่นะครับ ถึงสภาพอย่างนี้นะครับท่านผู้ชมครับอาจจะไม่สวย 100% แต่พุทธคุณเต็มร้อย เข้มขลังเหมือนเดิมครับเพราะว่าได้ผ่านการ ปลุกเสกเดี่ยว โดยหลวงปู่สุนนะครับ1 พรรษาภายในกุฏิของท่านนะครับ ด้วยพลังจิตที่กล้าแกร่ง เจตนาการสร้างที่บริสุทธิ์นะครับทำให้เหรียญรุ่นนี้นะครับมีพุทธคุณรอบด้านเลยทีเดียวนะครับ ไม่ว่าจะเป็นป้องกันภัยได้รอบทิศนะครับ หรือพุทธคุณต่างๆที่เราปรารถนานะครับปรารถนา โอเคครับท่านผู้ชมเดี๋ยวผมจะขอพาท่านผู้ชมไปดูอีกเหรียญนะครับที่บางท่านมีความเข้าใจผิดว่า เหรียญรุ่นนี้จะเป็นเหรียญที่ทันหลวงปู่ซุนนะครับแต่ความจริงแล้วเหรียญรุ่นนี้ สร้างออกมาใหม่นะครับทำมาใหม่ไม่ทันหลวงปู่ซุนนะครับเป็นรุ่นใหม่ที่ผ่านการปลุกเสกเหมือนกันครับ โอเคมาดูครับรุ่นนี้จะแตกต่างกันกับรุ่นที่ทันหลวงปู่ก็คือจุดแรกครับ ไข่ปลาแป๊บนึงครับจุดไข่ปลาห่างกันนะครับจุดไข่ปลาห่างกันเลข0 2ตัวนี้เท่ากันเลยนะครับเส้นแตกไม่มีริ้วรอยอักขระ พูดผิดครับตัวหนังสือจะแตกต่างกันนะครับใบหน้าจะแตกต่างกันนะครับใบหน้านี้จะเหมือนจะ ดูแก่กว่าต่างกันนะครับ โอเคเนาะ เดี๋ยวไปดูด้านหลังของเหรียญครับ ด้านหลังของเหรียญก็อย่างนี้ครับโอเคนะ จะมีลักษณะต่างกันนะครับต่างกันนะครับต่างกัน ด้านหลังเหรียญต่างกันไหมครับ ต่างกันนะครับ ดูด้านหน้าของเหรียญครับ ต่างกันไหม ต่างกันอย่างสิ้นเชิงเลยนะครับ หลวงปู่ซุนนี่ครับลักษณะ แม่แบบบล็อกในรุ่นนี้ของท่านนะครับ พระเครื่องของหลวงปู่นะครับ ติดในรายการประกวด ทุกรายการเลยนะครับเพราะว่าท่านเป็นเกจิที่ เลื่องลือในวิชาอาคม อย่าง เข้มขลังนะครับท่านเป็นเกจิอันดับหนึ่งของจังหวัดมหาสารคามเป็นเกจิอันดับต้นๆของภาคตะวันออกเฉียงเหนือของเรานะครับ โอเคครับผมขอขอบคุณนะครับ ท่านผู้ชม ที่ได้ติดตาม รับฟังนะครับเก็บความรู้เล็กๆน้อยๆจากผมนะครับได้มานำเสนอท่านผู้ชมทราบในวันนี้ ผมขอขอบคุณท่านเจ้าของรูปภาพนะครับรูปภาพหลวงปู่ พระหลวงปู่นะครับทุกท่านนะครับที่ได้มีความเมตตาอนุญาตให้ผมนำ รูปภาพ พระเหรียญของท่านนะครับได้มานำเสนอให้ ท่านผู้ชมที่มีความสนใจมีความศรัทธาในบารมีของหลวงปู่ได้รับรู้รับทราบนะครับ ผมขอขอบคุณครับ